น้ำหมดแล้วมั้ง
โอ้ ตอนนี้ครับ
โอ้น้ำหมด
อยู่ที่ริมสระบ้านไร่ริมนา <laughs> ของพี่ต้นครับมื้อนี้เพิ่นสิพามาเบิ่งไก่เพิ่น โอ้ ไก่เพิ่นเลี้ยงไว้หลายตัว
สามสิบกว่าตัวตายไปหลายแล้ว
ปาด
เหลืออยู่ประมาณสามสิบเอาเข้าไปเข้าไป
ปาดมัน มันบ่ออก
ออกออกแล้ว
เออ โอ้
เอาเขามา
สุดยอด
เขามารถ
สุดยอด สุดยอดปาดหลายตัวอยู่ตัวนี้อืม
นี่เป็นไก่ไข่โอ้น้ำหมดแล้ว
ไก่พันไข่
อืมไก่ไข่
โอ
เอ้า
้
อ่ะกินก่อน
ปาด
เลี้ยงแบบบ้านๆนะนี่เลี้ยงแบบบ้านๆ
ปาดเพิ่นเอาหัวอาหารให้ทุกมื้อทุกมื้อได้บ่ครับนี่
มือละสามเวลา
โอ้ ทิดนุ้ย อีสานอินดี้ครับ อยู่ในเล้าไก่ครับ หรือว่าโลกไก่ ไก่ไก่พันไข่
อ่า
อันนี้ อันนี้เขาได้ไข่มือละหลายบ่ครับนี่
แล้วแต่ปกติมันก็ประมาณยี่สิบใบ
โอ้ยี่สิบใบต่อมือ
เพราะ อืมไก่มันแค่สามสิบตัว
อืม
ไก่มันหน่อย
อันนี้ อันนี้มีจากโตแล้วเนี่ยพอสิบ
สามสิบ
นี่นะ
อืม
สามสิบอยู่บ่นี่
จักบ่ได้นับมันตายไปหลายตัวแล้ว
โอ้
แต่ก็ประมาณสามสิบแล้วนี่
ประมาณสิบ แม่นบ่
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกแปดยี่สิบสองสี่เออนั่นแหละสามสิบเลย
ปาดโธ่ได้ไข่มือละ
เฮ้ยเคลียร์ยังวันนี้เนาะอย่าเฝ้าเคลียร์หลายลูก
ยี่สิบหน่วย เดี๋ยว เบิ้งอืมมึงเบิ้งเบิ้งตะกร้าใส่ไข่เบิ้งครับ
อืม เอาไปเบิ้งเลยไปซูซูมเลย
นั่น อ่า นี่ นี่เป็นไข่ไว้ โอ้
อันนี้เป็น
เป็นตะกร้า
เป็นไข่อันนี้รอบรอบเย็น
อันนี้ อันนี้ อันนี้ตอนตอนเย็นเนี่ยเขาก็มาเก็บเอาไข่มัน
อืมเก็บ
โอ
มือหนึ่งก็สองรอบยามเช้าประมาณสิบโมง
้ เศร้า อืม
สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ตอนเย็นกับประมาณบ่ายสาม
โอ้ มือละยี่สิบได้อยู่ โอ้โห
ให้อยู่แต่ช่วงนี้มันไข่หน่อย
อืม
เพราะว่ามันเป็นอิหยังอากาศมันเย็นหลาย
<laughs> อากาศเย็นเนาะ
ถ้าบ่ไข่ไข่
เอาอันนี้ก็ปล่อยให้มันกินเหยื่อไปสักก่อนเขาก็ออกไป
แมนครับ
ครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆครับ อยู่ในเล้าไก่ครับ อยู่ในโลกไก่กับอาจารย์ต้นครับ <laughs> เอาเอาหัวอาหารให้ไก่แล้ว เดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกครับ
เปลี่ยนน้ำ
โอ้เพิ่นสิได้เติมน้ำเติมให้ไก่นี่ครับมื้อนี้มื้อนี้ประมาณบ่ายสามได้ไข่มาจากหน่วยนี่
เจ็ด
เจ็ดหน่วย
เจ็ดใบ
โอ้
เจ็ดใบแล้วตัวเลขดีอยู่
<laughs> โอ้นี่นี่เพิ่นเพิ่นสิเอาน้ำเอาน้ำเติมให้ไก่ชีวิตประจำวันเพิ่นครับอยู่ทงไร่ทงนานะบ้านอยู่ริมทง
อืม มือ มือหนึ่งก็สามรอบเหมือนกินเอาก็
อืมมาเพิ่นดูแลพิถีพิถันดีอีหลี
อืม
<laughs> ให้ไก่เพิ่น
เพราะว่าเราบ่ล้างมันก็สกปรก
อืม
เราต้องล้างเสียมันสะอาด เพราะว่ามันกินแล้วมันก็ไก่เนาะ
อืม
มันก็เคลียร์สกปรกเราก็ใส่น้ำใหม่
เอาเบิ่งวิธีใส่น้ำเพิ่นครับเออเพิ่นเพิ่นต้องใส่จั่งซี้เด้อ
นี่ครับพริกขี้หนู
โอ้มีมีพริกพร้อมเนาะ
พริกขี้หนูนี่ก็
นี่
ปลูกที่ไว้
นี่นี่นี่เพิ่นเอิ้นว่าพริกขี้หนู
อืมลองเบิ่งจักเม็ดก็ได้ตัว
<laughs> คือคือสิลองบ่ไหวดอกครับทิดนุ้ยครับ
บ่เผ็ดปานใดดอกแค่หูดับเนี่ย
ลองบักพริก <laughs>
เอาล่ะนี่
เรียบร้อยแล้วครับ ถังหนึ่งแล้ว
สองถังนี่มือหนึ่งกับเปลี่ยนสองรอบเพื่อนเนี่ยน้ำก็ได้
อ๋อ อืม นี่น้ำมันสิออกบ่งนี้แม่นบ่
เพราะว่า อืมเพราะว่าเขาติกินหลายไก่ไข่สิกินน้ำหลาย
อืม
แป๊บเดียวก็เบิดแล้วสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงเบิดยามมื้อแลงคันเราบ่ใส่นี่ยามมื้อเช้าเขาบ่มีกิน
อืม
เราต้องใส่ไว้ก่อนยามมื้อเช้ามาประมาณจักเก้าโมงสิบโมงนี่มันก็เบิดพอดีอ่าเบิดพอดีเราก็ใส่ใหม่
เบิดแล้ว
เพราะว่าไก่นี่มัน บ่ได้เลี้ยงตามหลักวิชาดอก
<laughs>
เลี้ยงที่ยังแบบแบบใดก็ได้นะ
แม่นว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติแม่นบ่
แล้วแต่เราสะดวกนะ
โอ้
สะดวกแบบใดเราก็เลี้ยงแบบนั้นล่ะ
อุดมสมบูรณ์ดีครับอยู่บ่นี้ครับ
มันบ่ยาก ก็ถือว่า เราสิเลี้ยงหลายๆมันก็เฮ็ดได้ เลี้ยงเป็นร้อยตัวนะ
แม่น
อืมเลี้ยงเป็นร้อย
แต่ว่าแต่ว่ามันก็สิดูแลยากในจักหน่อย
แม่น แต่ว่าเราก็ต้องมีเวลาให้มัน
ครับ
ไปไสมาไสก็ ต้องมีคนเบิ่ง
อืม
อืม ปล่อยถิ้มบ่ได้เพราะว่า มันกิน เบิดมื้อ
อ่ะเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
อ๋อ นี่ นี่ <laughs> มันปิดแบบนี้
ความแบบนี้แล้วก็หงายไปนี่ แล้วแล้ว
ได้แล้วสองถังละ
มันก็
บัดบัดนี้เฮาเฮาก็สิเติมอีกมื้ออื่นเช้าแม่นบ่บัดนี้
มื้อเช้าแม่นแล้ว มื้อนี้ก็ เบิดเวลาเติมแล้วอาหารก็ พอแล้ว เพราะว่ามัน
โอ้
กินยามมื้อคืนบ่ดี มันสิเปลือง
<laughs> สุดยอดครับ นี่เป็น นี่เป็น เหล้าไก่ เหล้าไก่พันไข่
เอ้าเราเขี่ยทำไมขนาดนี้ล่ะลูกเอ้ย
อืม
โอ้ย
ให้เราเข้าไปผู้เดียวกัน
อย่างนี้แหละ อืม บ่ได้ เอากับใส่ประโยชน์ไปหลาย ก็มีเศษข้าวที่เก็บเข้ามาอยู่
อืม
แต่ว่าบ่ได้ให้มันกิน ให้กินมื้อละรอบพอ
อัน ทั้งพุ่นเด้ทั้งพุ่นปลูกผักหยังแหน่ไปย่างย่างไปเบิ่งผักทั้งพุ่นเปียง
อ้าวได้อยู่
ครับย่างย่างไปเบิ่งผักทั้งพุ่น
อ่ะ
ให้พี่น้องได้เห็น
แนะนำให้
อ่าความอุดมสมบูรณ์
<coughs> อันนี้ก็ เป็นไผ่
ต้นไผ่หยังว่า
ไผ่โอ้จักพันหยังล่ะเขาให้มาก็ ปลูกปลูกทิมไปซะ <laughs> มันก็
อืม <laughs>
เก็บหน่อได้กินหลายอยู่
โอ้ มีฮอดแมว นั่นแมวมันอยู่ในซุ้มอยู่นั่น
เก็บหน่อกินหลายอยู่ อืม
โอ้ นี่แถวแถวนาทั้งอยุธยาครับเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้
นี่เขาก็หว่านแล้ว
ทงกว้าง
อีกจัก บ่กี่มื้อก็งอกแล้วล่ะ นี่ขนุน
อืม ขนุนหรือว่าบักมี่
กำลังมีหน่วย เออนี่
<laughs> บักมี่ครับ
นี่เป็นผักนะ บัวบก ไผ่บัวบกนี่
นี่บ่ใบบัวบก
แม่นแล้ว
นี่บ่
นี่ละ
อืม
นี่ก็ ก็ปลูกไว้ปลูกไว้ พอได้กินอยู่
มีสายอยู่ข้างบ้าน
อืม พอได้กิน
อีกจักหน่อยก็สิพาผมหว่านแหได้บ่อีกจักหน่อยนี่
อืม เล็กน้อยนี่ละ
<laughs> โอ้
ย่างมาทางนี้
บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี
ดีอยู่ หนาวที่ปะเนี่ย
ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ
อืม
เอ๊ะ บ่หันเห็น เห็นปลาลูกคอก
อืม นี่เด้
โอ้ นี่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 ครับ
นะปลาลูกคอก มีหลาย
นี่
มีหลายคอกอยู่
มีบ่หลายคอกเยอะบ่
อ่า แม่น
เออ นี่ครับนี่
มีหลายคอกอยู่ มีประมาณสามสี่คอกนี่ละ
ลูกปลาคอ
ปลาคอ หายขึ้นยังแม่มันนี่
นั่นบ่
พ่อแม่มัน นี่ก็พริกขี้หนู
โอ้ บักพริก
ได้กินอยู่ พอได้กิน ปลูกบ่หลายดอก ปลูกไว้กินซื่อๆ
นี่ครับมื้อนี้ครับย่างมากับผมครับ กับอาจารย์ต้นเพิ่นแล้วก็ผมทิดนุ้ย อีสานอินดี้ครับสิพาย่างมาเบิ่งข้างสระนะ
อืม
เป็นปลูกผักปลูกแนวอยู่แนวกินไว้ถ้ากินครับแบบบ่ต้องไปซื้อไปหายาก
อันนี้ก็เป็นผักชีลาว
อืมผักชีลาว
ลงไว้ แล้วก็นี่เป็นคะน้า คะน้า
โอ้
กำลัง โอ้หวานหนาบ หนาบจักหน่อยนึงอ่ะ
อืม
อืม หนาจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็น นี่เป็นในผักชีฝรั่งหรือผักหอมเปรย์
เออ
อ่า
ผักชีไอ้ใบเลื่อยนั่นบ่ผักชีฟันเลื่อยหยังบ่
อืม แม่นแม่น
นี่
นี่เพาะไว้เป็นเม็ด
อืม
ตัวนี้น้อยนี่ โอ้ย กว่าสิใหญ่นี่
อืม
บอกโดนนึง
<laughs>
<laughs> เออ
โอ้สังเกตเบิ่งแบบมีท่าน้ำพร้อมนะครับยามลงไปตักน้ำมา
จะเป็นกวางตุ้ง
หด ผักกวางตุ้ง
กินได้แล้วอันนี้ผมกินได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็
อันนี้กินได้เด้อมื้อแลงเรากินได้เด้อนี่
มื้อแลงนี่ก็สิมีเมนูอยู่ มื้อแลงนี่ก็เอากวางตุ้งผัดน้ำมันหอย
<laughs> มา สุดยอด
อืม อร่อย บ่ได้ฉีดยาบ่
นี่ครับ
สังเกตเบิ่งเด้อ บ่ได้ฉีดยานะ แต่ว่าแมงบ่กิน
อืม
ที่ว่าแมงบ่กินนี่บ่แม่นหยังดอก ไอ้หนอนที่ว่ามันมากินนี่ เฮา เฮาพ้อเฮาก็จับโยนลงน้ำนี่จั่ง
อ
จั่งกะตั๊กืแตนนี่เห็นบ่
ม เออ
เนี่ยเฮาจับได้เฮาก็โยนลงน้ำไปให้ปลามันกิน
เออ เออ เออโอ้
มันก็เลย
เออ
คือจั่ง
แสดงว่า
ใบสะอาด
แสดงว่าเพิ่นมาดูแลทุกเช้า
อ่า โอ้ย
ทุกมื้อ
มื้อละสองรอบ
<laughs>
เช้าแลงนะครับ
เออ นี่สระน้ำของเราก็เลี้ยง เลี้ยงปลาหยังแหน่ครับอยู่สระน้ำ
สิมีนี่ก็ปลานิล ปลานิลกับปลาตะเพียน
โอ้
ปลาตะเพียน ปลาธรรมชาติก็สิมีปลากระดี